ลองจินตนาการถึงความหนาวเหน็บที่กัดกินไปถึงกระดูก ท่ามกลางความเวิ้งว้างของภูเขาน้ำแข็งสีขาวโพลนที่ทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตา ที่นี่เสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือจะถูกกลืนหายไปกับสายลม และไม่มีวันไปถึงหูใคร วันที่ 16 ตุลาคม ปี 1972 เครื่องบินเล็กแบบเซสนา 310 ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เหนือเมืองแองเคอเรจ บนเครื่องลำนั้นมีบุคคลสำคัญระดับประเทศนั่งอยู่ เขาคือเฮลบ็อกซ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชื่อดังของสหรัฐอเมริกา พร้อมด้วยนิกเบกิช นักการเมืองท้องถิ่นและนักบินมืออาชีพ จุดหมายปลายทางของพวกเขาคือเมืองจูโน่ การเดินทางควรจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ท้องฟ้าดูเหมือนจะปกติ เครื่องยนต์ทำงานเต็มกำลัง แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไม่มีเสียงระเบิด ไม่มีควันไฟ เครื่องบินทั้งลำ พร้อมผู้โดยสารทั้ง 4 ชีวิต หายวับไปจากหน้าจอเรดาร์ ราวกับระเหยกลายเป็นไอ การหายตัวไปของเฮลบ็อกซ์จุดชนวนให้เกิดปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาในยุคนั้น รัฐบาลสหรัฐระดมเครื่องบินทหารและพลเรือนกว่า 40 ลำ เรือกู้ภัยอีกหลายสิบลำ เจ้าหน้าที่นับพันชีวิต ปูพรมค้นหาครอบคลุมพื้นที่กว่า 325,000 ตารางไมล์ นานถึง 39 วันเต็ม คุณคิดว่าพวกเขาเจออะไรบ้าง คำตอบคือความว่างเปล่า ไม่พบแม้แต่เศษน็อต ไม่พบคราบน้ำมัน ไม่พบร่องรอยใด ๆ ที่บ่งบอกว่าเคยมีเครื่องบินบินผ่านเส้นทางนี้ นี่ไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่โลกต้องจารึก ยินดีต้อนรับสู่ สามเหลี่ยมอลาสกา ดินแดนแห่งนี้ถูกลากเส้นสมมุติเชื่อมโยงจุด 3 จุด เริ่มจากแองเคอเรจลงใต้ไปที่จูโน และลากยาวขึ้นเหนือไปสุดขอบโลกที่บาโร พื้นที่อันกว้างใหญ่นี้เต็มไปด้วยป่าสนทึบ ภูเขาสูงชัน และธารน้ำแข็งที่ไม่เคยหลับใหล หลายคนเรียกมันว่าเบอร์มิวดาแห่งขั้วโลกเหนือ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าเบอร์มิวดาคือสถิติที่จับต้องได้ ข้อมูลระบุว่าตั้งแต่ปี 1988 จนถึงปัจจุบัน มีผู้คนหายสาบสูญไปในดินแดนสามเหลี่ยมนี้มากกว่า 16,000 คน ลองคิดดูนะครับ 16,000 คน นั่นมากกว่าจำนวนประชากรของเมืองเล็กๆ บางเมืองซะอีก สถิติระบุว่า รัฐอลาสก้ามีอัตราคนหายสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศถึง 2 เท่า และในทุกๆ 1,000 คน จะมี 4 คนที่เดินเข้าไปในป่าแล้วไม่ได้กลับออกมาอีกเลย คำถามคือ พวกเขาหายไปไหน ภูมิประเทศที่นี่เปรียบเสมือนสุสานสีขาวที่พร้อมจะฝังกลบทุกอย่าง ถ้าเครื่องบินตกในหน้าหนาว หิมะจะตกลงมากลบซากเครื่องบินจนมิดภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ถ้าตกในหน้าร้อน ป่าดิบชื้นที่รกทึบ และแม่น้ำที่เชี่ยกราก จะพัดพาหลักฐานทุกอย่างลงสู่ทะเลสาบน้ำแข็ง แต่คดีของเฮลบ็อกซ์และคนอีกนับหมื่นอาจไม่ได้เกิดจากสภาพอากาศเพียงอย่างเดียว เพราะมีรายงานจากนักบินหลายคนที่รอดชีวิตมาได้ เล่าถึงประสบการณ์ที่ชวนขนลุก พวกเขาระบุว่าในบางพิกัดของสามเหลี่ยมอลาสก้า เข็มทิศจะหมุนติ้วอย่างบ้าคลั่ง ระบบนำทางไฟฟ้าจะดับวูบไป และพวกเขารู้สึกเหมือนถูกบางสิ่ง จ้องมองมาจากเบื้องล่าง อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เครื่องบินสมัยใหม่ตกโดยไร้สาเหตุ มันคือความแปรปรวนของสนามแม่เหล็กโลก หรือเป็นตำนานลึกลับที่ชาวพื้นเมืองหวาดกลัวมานับพันปี
เมื่อเข็มทิศหมุนวนอย่างบ้าคลั่ง และเส้นขอบฟ้าที่เคยชัดเจน กลับบิดเบี้ยวจนแยกไม่ออกว่า ไหนคือท้องฟ้า ไหนคือพื้นดิน นี่คือสิ่งที่นักบินหลายคนต้องเผชิญ เมื่อบินผ่านใจกลางของสามเหลี่ยมอลาสกา นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบมานานหลายทศวรรษ ว่าทำไมพื้นที่แห่งนี้ถึงกินเครื่องบินและผู้คนได้มากขนาดนี้ ทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดคือเรื่องของความผิดปกติของสนามแม่เหล็ก มีการค้นพบว่าชั้นหินใต้พื้นดินของอลาสก้าเต็มไปด้วยแร่ธาตุและแม่เหล็กที่มีพลังมหาศาล พลังงานนี้เข้มข้นพอที่จะรบกวนระบบไฟฟ้า ตัดขาดการสื่อสาร และทำให้เข็มทิศชี้ไปผิดทิศผิดทาง ลองจินตนาการว่าคุณกำลังขับเครื่องบินอยู่ ท่ามกลางพายุหิมะ มองไม่เห็นทางข้างหน้า แล้วจู่ๆ เครื่องมือนำทางเพียงอย่างเดียวที่คุณมี ก็โกหกคุณ นั่นคือวินาทีแห่งความตาย แต่เรื่องนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความผิดปกติทางธรณีวิทยา ไอวานแซนเดอร์สัน นักชีววิทยาชื่อดัง เคยเสนอทฤษฎีเกี่ยวกับวังวนอาถรรพ์หรือ Wild Vortex เขาระบุว่าบนโลกใบนี้มีจุดที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแปรปรวนรุนแรงอยู่ 12 จุด และสามเหลี่ยมอลาสก้าก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ทฤษฎีนี้เชื่อว่า สนามพลังแม่เหล็กที่บิดเบี้ยว ไม่ได้ส่งผลแค่กับเครื่องจักร แต่ส่งผลต่อสมองของมนุษย์ด้วย ผู้คนที่หลงเข้าไปในพื้นที่ที่มีพลังงานสูง มักจะมีอาการมึนงง เห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงแว่วมารวน และสูญเสียการรับรู้ทิศทางโดยสิ้นเชิง นี่อาจเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ว่าทำไมคนถึงเดินหลงทางจนหาทางออกไม่ได้ แต่สำหรับชาวพื้นเมืองทลิงกิตที่อาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้มานับพันปี พวกเขาไม่เชื่อเรื่องสนามแม่เหล็ก หรือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ พวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในป่านั้นน่ากลัวกว่านั้นมาก
พวกเขามีตำนานที่เล่าสืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่น เกี่ยวกับปีศาจที่ชื่อว่าคูชทากาหรือที่แปลว่า มนุษย์นาค คูชทากาไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดา มันคือปีศาจจำแลงกายที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ตำนานเล่าว่ามันอาศัยอยู่รอยต่อระหว่างโลกมนุษย์ และโลกวิญญาณ เป้าหมายของมันคือการล่อลวงคนที่หลงทาง ให้เดินลึกเข้าไปในป่า เพื่อขโมยวิญญาณ วิธีล่าเหยื่อของมันช่างโหดร้ายและแยบยล คูชทาก้าสามารถเลียนแบบเสียงร้องไห้ของทารก หรือเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือของผู้หญิงได้เหมือนจริงราวกับจับวาง ลองนึกภาพคุณกำลังหลงป่า หนาวเหน็บและสิ้นหวัง แล้วจู่ๆคุณก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่หลังพุ่มไม้ สัญชาตญาณความเป็นมนุษย์จะสั่งให้คุณวิ่งเข้าไปช่วย แต่เมื่อคุณแหวกพุ่มไม้นั้นออกไป สิ่งที่คุณพบจะไม่ใช่เด็ก แต่เป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยขน และดวงตาที่จ้องจะเอาชีวิต ชาวทลิงกิตเชื่อว่า ใครก็ตามที่จ้องตาคุชทาก้า จะถูกสะกดจิตให้กลายเป็นพวกเดียวกับมัน และไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เรื่องเล่านี้อาจฟังดูเป็นนิทานหลอกเด็ก แต่สิ่งที่น่าแปลกคือรายงานจากทีมกู้ภัยในยุคปัจจุบัน มักจะพบเบาะแสที่ชวนให้สงสัย เช่นรอยเท้าเปล่าที่เดินหายเข้าไปในธารน้ำแข็ง ทั้งที่อากาศติดลบ หรือเสื้อผ้าที่ถูกถอดทิ้งไว้อย่างเป็นระเบียบ ราวกับเจ้าของเต็มใจเดินจากไปเอง คำถามที่น่าขนลุกคือ สิ่งที่นักเดินป่าและนักบินเหล่านั้นเผชิญก่อนจะหายตัวไป คืออะไรกันแน่ เป็นเพราะสนามแม่เหล็กทำให้พวกเขาเห็นภาพหลอนจนเดินไปสู่ความตาย หรือว่าเสียงร้องไห้ที่พวกเขาได้ยิน มันมีอยู่จริง
ถ้าคุณคิดว่าปีศาจหรือสนามแม่เหล็กคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ลองมองลงไปที่พื้นดินดูสิครับ สิ่งที่คุณเห็นคือความงามของธารน้ำแข็งสีฟ้าคราม ที่ทอดตัวยาวเหยียด แต่ความจริงแล้วมันคือเครื่องจักรสังหารที่ทำงานอย่างเงียบเชียบ และไม่เคยหยุดนิ่ง ในทางธรณีวิทยา ธารน้ำแข็งหรือเกลเชียร์ไม่ใช่น้ำแข็งที่อยู่นิ่ง ๆ แต่มันคือแม่น้ำที่ไหลช้าๆ มันเคลื่อนที่ตลอดเวลา พร้อมกับบดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้า และนี่อาจเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลที่สุด ว่าทำไมเราถึงหาใครไม่เจอ ลองดูตัวอย่างจากคดีประวัติศาสตร์ในปี 1952 เครื่องบินทหารขนาดยักษ์ C-124 Globemaster II พร้อมทหาร 52 นาย ชนเข้ากับภูเขาใน阿拉สกา ทีมกู้ภัยระบุพิกัดได้ เห็นซากเครื่องบิน แต่สภาพอากาศเลวร้ายจนกู้ภัยไม่ได้ และต้องทิ้งภารกิจไป เวลาผ่านไปนานหลายสิบปี ทีมสำรวจกลับไปที่เดิมเพื่อกู้ซาก แต่เชื่อไหมครับ ภูเขาทั้งลูกว่างเปล่า เครื่องบินลำยักษ์หายไป จนกระทั่งปี 2012 หรืออีก 60 ปีต่อมา ธารน้ำแข็งถึงยอมคายความลับออกมา
ซากเครื่องบินถูกพบห่างจากจุดตกเดิมไปไกลถึง 12 ไมล์ และสภาพของมันไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยแม้แต่น้อย ธารน้ำแข็งได้กลืนเครื่องบินเข้าไป บดขยี้โลหะจนกลายเป็นเศษเหล็กชิ้นเล็กๆ และปั่นรวมกระดูกของผู้เสียชีวิตไปกับก้อนน้ำแข็ง นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมการค้นหาเฮลบ็อกซ์หรือคนอื่นๆ ถึงล้มเหลว พวกเขาอาจไม่ได้หายไปในมิติอื่น แต่ถูกธรรมชาติย่อยสลาย และซ่อนอำพรางไว้อย่างมิดชิด ภายใต้เกราะน้ำแข็งที่หนาหลายร้อยฟุต นอกจากพื้นดินที่กินคนได้แล้ว ท้องฟ้าเหนือสามเหลี่ยมอลาสก้าก็โหดร้ายไม่แพ้กัน ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าไมโครไคลเมตหรือสภาพอากาศเฉพาะจุด ทำให้นักบินมือโปรต้องจบชีวิตมานักต่อนัก ในวินาทีแรก ฟ้าอาจจะใสกระจ่าง แต่อีกวินาทีถัดมา ลมพายุรุนแรงที่เรียกว่าวิลลี่วอลจะพุ่งลงมาจากยอดเขาด้วยความเร็วเกินกว่า100ไมล์ต่อชั่วโมง กระแทกเครื่องบินจนเสียการควบคุม พร้อมกับพายุหิมะที่ทำให้เกิดภาวะไวท์เอาท์ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีขาวโพลน มองไม่เห็นฟ้า มองไม่เห็นดิน นักบินจะไม่รู้เลยว่า ตัวเองกำลังบินขึ้น หรือกำลังพุ่งดิ่งลงสู่พื้น จนกระทั่งสายเกินไป เมื่อเอาความโหดร้ายของภูมิประเทศ มารวมกับความแปรปรวนของสนามแม่เหล็ก และตำนานความลึกลับของปีศาจ สามเหลี่ยมอลาสก้าจึงเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการหายสาบสูญ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในวิทยาศาสตร์ หรือเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ ผลลัพธ์สุดท้ายก็เหมือนกัน นั่นคือมนุษย์ช่างเปราะบางเหลือเกิน เมื่ออยู่ต่อหน้าความยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ เราอาจมีเทคโนโลยี GPS ที่ทันสมัย มีเครื่องบินที่เร็วเหนือเสียง แต่ในมุมมืดของสามเหลี่ยมอลาสก้า กฎของมนุษย์ใช้ไม่ได้ผล ที่นั่นกฎของธรรมชาติคือสิ่งเดียวที่เป็นนิรันดร์ และตราบใดที่ธารน้ำแข็งยังคงเคลื่อนตัว และพายุหิมะยังคงพัดกระหน่ำ ปริศนาของสามเหลี่ยมอลาสก้าก็จะยังคงอยู่ เพื่อรอคอยเหยื่อรายต่อไป ที่กล้าท้าทายดินแดนต้องห้ามแห่งนี้ บางทีคำเตือนจากชาวพื้นเมืองอาจเป็นเรื่องจริง ว่าสถานที่บางแห่งบนโลกไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้มนุษย์เข้าไปค้นหา โลกใบนี้ยังมีความลับอีกมากมายที่รอการค้นพบ ถ้าคุณหลงใหลในเรื่องราวลึกลับ และประวัติศาสตร์ที่ยังหาคำตอบไม่ได้ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการเดินทางสู่ความจริงในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ